ในท้องตลาด counter brand ไม่มีใครใส่สารสำคัญแบบนี้ไม่มีใครใส่แอสตาแซนทิน นะคะที่สำคัญเห็นผลเร็วเห็นผลชัดเจนเมื่อเทียบประสิทธิภาพกับราคาแล้วคุ้มค่าแน่นอน ลองใช้ดูนะคะบางคนหลายๆท่านลองใช้ counter brand กระปุกละ 2-3 พันยังได้ประสิทธิภาพสู้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ได้เลย นะคะ ต่อมา เรายังไม่หยุดในการเล่นสนุกกับแอสตาแซนทินเรามีแบบที่เป็นเม็ดขายดีมากๆอยู่แล้วเราออกตัวที่เป็นครีมเอามาช่วยส่งเสริมการขายขายไปคู่กันเลยนะคะเติมเต็มแอสตาแซนทินเติมเต็มสารต้านอนุมูลอิสระทั้งจากภายในและภายนอก ยังไม่พอนะคะเราจะมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งออกมา ชื่อว่า แอสตาเซรามาย นะคะเนื่องจากว่า วิวัฒนาการของแอสตาที่เป็นแบบกินนะคะเราลอง search ดูในเน็ตกดเข้าไปในเน็ต เราเจอแบบเม็ดเราเจอคู่แข่งเยอะไหมคะ เยอะ บางทีเขา dump ราคาขายถูกกว่าเราก็มีจริงไหมคะ แล้วเราไปนำเสนอขายนี่สุดยอดผลิตภัณฑ์มาแรงมากๆของ Giffarine ชื่อว่าแอสตาแซนทินนะลูกค้าควักอีกอันนึงออกมาพี่เจออันนี้น้องแอสตาแซนทินเหมือนกัน ใส่มา8มิลลิกรัมราคาถูกกว่าของน้องอีก ถ้าเราเจอแบบนี้เราจะทำอย่างไร คำตอบแรกที่คุณหมอต้อยแนะนำนะคะก็คือเราอาจจะต้องดูแหล่งของแอสตาแซนทิน เป็นแบบเม็ดเหมือนกัน ราคาของเขาถูกกว่าของเราไปดูซิว่าของเขาเนี่ยได้รับอย.ไหม ผ่านอย.หรือเปล่า มาจากแหล่งไหน มาจากจีนหรือเปล่าถ้ามาจากจีน ระวังนะโลหะหนักมาเต็มเลยนะ กินเข้าไปแล้วตัวหนักเลยนะ ไม่ใช่นะคะกินเข้าไปท่านอาจจะได้รับสารปนเปื้อนจากวัตถุดิบที่ไม่ได้มีการสกรีนแหล่งมาเป็นอย่างดี แต่ถ้าท่านทานของ Giffarine เอาแบบแคปซูลก่อน Giffarine ผลิตโดยโรงงานที่มีการควบคุมโดยแพทย์ นะคะคุณหมอตั้ม เรา คัดเลือกผลิตภัณฑ์คัดเลือกวัตถุดิบ มากับมือนะคะดูแลมาจากแหล่งที่ได้รับคุณภาพ เขาเรียกว่า มีอันดับ1 ใน 3ของโลกอ่ะคุณหมอตั้มไปติดต่อมาหมด นะเจ้าที่1อเมริกาเจ้าที่2ที่ไหนเจ้าที่3ยุโรปเจ้าที่2ยุโรปเจ้าที่3เอเชียนะคะคุณหมอตั้มไปติดต่อมาแล้วก็ดูเรื่องของโรงงานว่าได้คุณภาพหรือเปล่านะคะแล้วก็เก็บ3เจ้านี้เอาไว้ในดวงใจเราไม่เลือกเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะบางทีพายุเข้าอเมริกา ทำให้ raw mat short เดี๋ยวของเราไม่พอนะคะเราก็เลือกเอาที่ดีที่สุดเนี่ย3อันเนี้ยเจ้าใดเจ้าหนึ่งเอามาเป็นเจ้าสำหรับในการสั่งแอสตาเพราะฉะนั้นควบคุมคุณภาพได้อย่างดีแน่นอน ปราศจากโลหะหนักหรือสารปนเปื้อนแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจได้ นะคะส่วนอันที่ราคาถูก ตอบไม่ได้นะบางทีอาจจะมีโลหะหนักปนมาก็ได้ นะคะ ทีนี้ นอกจาก การเปรียบเทียบในเรื่องของแบบเม็ดกับราคาจากกับแหล่งของวัตถุดิบแล้วนะคะบางคน อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแบบเม็ด ว่ามันเป็นเหมือนยา มันดูแบบเหมือนกินยาไม่ค่อย in trend เขาไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแบบเม็ด Giffarine จึงออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะคะเอาไว้ให้ท่านนำเสนอสำหรับ ผู้ที่รักในสุขภาพต้องการดูแลสุขภาพที่เหนือกว่าคนอื่น นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าแอสตาเซรามาย ไม่เพียงแต่แอสตาแซนทินที่ใส่เข้าไปเรายังใส่เซรามายเข้าไปด้วย นะคะดังนั้นวันนี้ ถ้าท่านกลับไปที่บ้าน ท่องคำว่าแอสตาแซนทินได้แล้วนะคะขอให้ท่องอีกคำหนึ่งก็คือเซรามาย ไม่ใช่คาลามายนะ <laughs> ไม่ใช่อันที่เอาไปทาผิวไม่ใช่ เซรามิกด้วยนะคะอันนี้มุกของคุณวิเชียนนะคะเซรามิกนั่นอันนั้นเป็นกระเบื้อง นะคะไม่เกี่ยวกันอันนี้เขาชื่อว่าเซรามายนะคะเราใส่มารวมกับแอสตาแซนทิน2ตัวเนี้ย ปรากฏว่าใส่มาปุ๊บจะล็อกความชุ่มชื้นของผิวให้ดียิ่งขึ้น นะคะจากเดิมแอสตาแซนทินเป็นเหมือนสปริงเกอร์ เหมือนเติมเวลาเรา มีสนามหญ้าอยู่อะค่ะแล้วเราอยากจะรดน้ำหญ้าใช่ไหมเราก็ เติมน้ำให้หญ้าโดยติดสปริงเกอร์เข้าไป นะคะ ทีนี้แอสตาแซนทินทำหน้าที่เป็นเหมือนสปริงเกอร์แต่เซรามายจะทำหน้าที่เป็นเหมือนหลังคาที่คอยเก็บล็อกความชุ่มชื้นไว้ นะคะเติมน้ำเข้าไปใต้ผิวและยังเก็บล็อกความชุ่มชื้นไว้ด้วย ความชุ่มชื้นของผิวจึงมีมากขึ้น ไม่เพียงแค่ผิวหน้า ทำได้ทั่วร่างกายเลย นะคะการจับคู่ระหว่างแอสตาแซนทินกับเซรามายจึงเป็นจุดขายที่สำคัญที่สุดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะคะ วันนั้นที่เคยเล่าไปให้ฟังว่าไปญี่ปุ่น เขาใส่เซรามายกันในเครื่องดื่มทุกอันเลยนะคะเพราะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยผิวแห้งอากาศแห้งนะคะเขารู้จักคุณค่าของเซรามายมาดีและ แต่เขายังคิดไม่ทันเรา ไม่ได้เอามาบวกกับแอสตา นะคะเราจึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้จึงถือว่าเป็นนวัตกรรมในการเอาแอสตามาบวกกับเซรามายได้อย่างลงตัว นะคะ ทีนี้ เราก็ใส่น้ำทับทิมเข้าไปด้วย ดูแลผิวโดยสุขภาพองค์รวมเข้าไปด้วย นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถามว่า เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วสำคัญยังไง ความชุ่มชื้นเนี้ยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการลดเลือนริ้วรอย ถ้าผิวเราแห้ง ถ้าเซลล์เราแห้ง เซลล์เราจะผิวเราจะเหี่ยว เกิดริ้วรอยเกิดขึ้นจริงไหมคะถ้าเราเติมความชุ่มชื้นเข้าไปผิวเราจะดูเปล่งปลั่งขึ้นเพราะฉะนั้น การลดเลือนริ้วรอยจึงเกิด การลดเลือนริ้วรอยจึงเกิดขึ้นจากกลไกการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเอง นะคะ อ่ะมาลองดูภาพอันนี้กันสักนิดนึงนะคะข้างหลังมองเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือผิวของเรานะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนกระเบื้องมุงหลังคา ใครเคยทำบุญทำกระเบื้องทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์มีไหมคะ เคยไหม อ่ะ ถ้าเป็นคนบ้านนอกจะรู้จักนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนกรุงเทพบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์อ่ะเวลาเขาทำบุญไปปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะเอาไปเรียงไปปิดซ้อนกันไว้บนหลังคานะคะถ้าการปิดซ้อนนี้ดีนะคะจะทำให้น้ำสมมุติว่ามันมีน้ำอยู่ใต้โบสถ์นะคะการระเหยของน้ำเนี่ยก็จะเกิดขึ้นน้อย นึกภาพออกไหมแต่ถ้าผิวเราแห้ง ถ้าเราอาบน้ำอุ่นบ่อยๆ นะคะหรืออายุที่มากขึ้นการเรียงตัวของเซลล์ผิวหรือกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะคะมันจะเกิดมี การแตกเกิดขึ้นน้ำในผิวก็จะสูญเสียไปได้ง่ายขึ้น นะคะการได้รับ แอสตาแซนทินเข้าไปจะเป็นการเติมน้ำจากใต้ชั้นผิว การได้รับเซรามายเข้าไปจะช่วยทำให้ตรงเนี้ยกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เนี่ยค่ะปิดได้ดีขึ้นจึงทำหน้าที่ล็อกความชุ่มชื้นไว้ได้ดีขึ้น นะคะพอความชุ่มชื้นดีขึ้น ริ้วรอยก็จะลดลง นะคะมันเป็นผลพวงซึ่งกันและกันไม่ใช่แค่เพียงผิวหน้าได้ทั้งผิวกายทั่วร่างกายเลยทีเดียว นะคะตัวนี้ ถามว่า เวลานำเสนอผลิตภัณฑ์แอสตาเซรามายเนี้ยเหมาะกับใคร เป้ก็ไปปรึกษาอาจารย์เอดพงษ์พสุมานะคะ อาจารย์เอดแนะนำว่าใช้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในการนำเสนอคนที่ดูแลตัวเองดีๆ คนที่อยากได้การดูแลผิวทั่วร่างกาย นะคะ คนที่อยากดูแล ตัวเองเนี่ยหลายๆท่านมักจะลงทุนจริงไหมคะ และถ้าเรานำเสนออะไรที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการลงทุนเนี่ยเขาจะยอมซื้อไหมคะ ยอม นะคะ อันนี้จึงเป็นการสรุปจุดเด่นสั้นๆนะคะของผลิตภัณฑ์กลุ่มแอสตาแซนทินขอมารวมไว้ในสไลด์นี้สไลด์เดียวนะคะ แอสตาแซนทินเป็นตัวหลักในการดูแลเรื่องของริ้วรอย อันนี้เราพูดทั้งกลุ่มเลยนะคะ ทั้งเม็ดทั้งน้ำทั้งครีมนะคะ ตัวที่เป็นแบบเม็ด สามารถทานได้วันละ 2-3 เม็ด พร้อมอาหาร 1 เม็ดพร้อมอาหารเช้า 1 เม็ดพร้อมอาหารเย็นก็ได้ ถ้าใครลืมมาทานตอนก่อนนอนได้ไหมคะ ได้ นะคะ จะทานมากกว่า 3 เม็ดได้ไหม ได้นะคะ แต่ว่า 2-4 เม็ดเนี่ยถือว่ากำลังโอเค นะคะ อยู่ในระดับที่เหมาะสม นะ มีคนถามว่าน้องเป้พี่กินทุกวันได้ปะ แอสตาแซนทินเป็นสารที่มีความปลอดภัยใกล้เคียงกับ LC วิต LC วิตเราทานทุกวันได้ไหม ได้นะคะ ตัวนี้สามารถทานทุกวันได้ ไม่มีข้อห้ามในทุกโรค นะคะ ไม่ตีกับยาหมอ แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้น นะคะ ทานไปทุกวัน น้องเป้ นอกจากผิวแล้วอย่างอื่น ที่จะช่วยดูแลพี่มีอะไรได้อีกบ้างนะคะ จากงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าไปช่วยกับ LC วิตดูแลสายตาก็ได้ นะ บางทีเนี่ยคนที่ทานไปส่วนใหญ่ เป็นผู้สูงอายุ จะ ส่งเสียงกลับมาให้เป้บอกว่า พี่ทานแล้วพี่หายปวดเมื่อย จากปกติเนี่ยพี่นอนไม่หลับเลยอะปวดเมื่อยตามตัวทุกคืนเลย แต่พอทานแอสตาแซนทินเข้าไปแล้ว หายปวดเลยน้องเป้ เป้ก็บอกว่าอู้พี่ ดีมากเลยนะคะ อันนี้ที่ร่วมแชร์ประสบการณ์ เนื่องจากว่าในงานวิจัยเนี่ยเขาไม่มีใครมานั่งวิจัยเรื่องการปวดเนื้อปวดตัวตอนก่อนนอนหรอก ใช่ไหมเราก็ยังไม่ได้เอาข้อมูลนี้มาใส่ไว้ ว่าเป็นจุดขายของแอสตาแซนทิน แต่ประสบการณ์ของผู้ใช้จริงเนี่ยแหละ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้เราเอาไปเล่าได้ นะคะ ทีนี้ จากคุณสมบัติลดเลือนริ้วรอยก็ได้ ดูแลสายตาก็ได้ ลดเรื่องอาการปวดเนื้อปวดตัว ในผู้สูงอายุก็ได้ทำให้เจ้าแอสตาแซนทินเนี่ย นำเสนอได้ทุกวัย จริงไหมคะ คนที่ห่วงเรื่องริ้วรอย 20 ปีขึ้นไป ได้หมดนะคะ ผู้สูงอายุอยากจะดูแลสายตาด้วย อยากจะดูแลเรื่องการปวดเมื่อยด้วยได้ไหมคะ ได้ นะ อีกตัวหนึ่ง astaceramide อย่างที่เป้บอก เป็นการผสานกันอย่างลงตัวที่สุดของ astaxanthin ceramide แล้วก็น้ำทับทิม นะคะ เป็นตัวที่ช่วยลดและป้องกันเรื่องของริ้วรอยได้ดีที่สุด กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ให้ผิว ที่สำคัญไม่ใช่แค่เพียงผิวหน้าได้ทั่วร่างกายเลย นะคะ ส่วน ผลิตภัณฑ์กลุ่มของ astaxanthin ตัวที่3นะคะก็คือครีมบำรุงผิว ตัวนี้ จุดขายของเขาก็คือลดเลือนริ้วรอย มีงานวิจัยรองรับชัดเจน ราคาคุ้มค่ากว่า เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ นะคะ แล้วก็ ใช้แค่เพียงคืนเดียวเห็นผล ใช้อย่างต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ ผิวเด้งขึ้น ใช้อย่างต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ คนรอบข้างทักเลยว่าไปทำอะไรมา ประสิทธิภาพชัดเจนมากๆนะคะ เป้เชื่อว่าสินค้ากลุ่มนี้ จะช่วยท่านเพิ่มยอดขายได้ ดียิ่งขึ้นและสนุกในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ได้ดียิ่งขึ้น นะคะ นอกจาก astaxanthin ในการดูแลเรื่องของริ้วรอยและ ริ้วรอยตลาดการดูแลเรื่องของการป้องกันความชรา ป้องกันเหี่ยวเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ หลายๆคน กลัวเหี่ยวกลัวแก่มากกว่ากลัวตาย จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นจะทุ่มทุกอย่างลงทุนทุกอย่างเพื่อดูแลตัวเองให้ดูเด็กกว่าเพื่อนอายุเท่ากัน จริงไหมคะ การได้รับ astaxanthin ถือเป็นตัวช่วยหนึ่ง แต่อย่าลืม ว่าเรามีอีกตัวช่วยหนึ่งที่โด่งดังมากๆของกิฟฟารีนนั่นก็คือคอลลาเจน นะคะ คอลลาเจนพอเราได้รับเข้าไปปุ๊บกินเข้าไปปุ๊บ เขาจะวิ่งไปเติมเต็มคอลลาเจนให้กับผิว ยิ่งทานคู่กับ astaxanthin astaxanthin จะไปล็อกโครงสร้างคอลลาเจนไว้ไม่ให้ถูกทำลาย จากเดิมที่เรากินคอลลาเจนไปตามปกติ นะคะคอลลาเจนวิ่งไปผิว สัก 2-3 วันมันถูกทำลายตามกระบวนการปกติตามจากอนุมูลอิสระจากมลภาวะจากแสงแดดนะคะถ้าเราได้รับคอลลาเจนควบคู่กับ astaxanthin astaxanthin จะล็อกโครงสร้างของคอลลาเจนไว้ไม่ให้ถูกทำลายโดยมลภาวะได้ง่าย เพราะฉะนั้น astaxanthin กับคอลลาเจนก็ถือว่าเป็นการจับคู่กันอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าลงตัวที่สุด นะคะ ทีนี้ วันนี้ในตลาดของคอลลาเจน สู้กันรุนแรงมากจริงไหมคะ บางทีเปิดไปในเน็ตขึ้นมาหลายยี่ห้อมากมีทั้งผงมีทั้งชงมีทั้งแบบเม็ดมีทั้งแบบ ดื่ม นะคะ เขาบอกว่าตลาดคอลลาเจนตอนนี้ ถ้าเราจะซื้อคอลลาเจนที่ดี ให้ไปดูที่แหล่งของวัตถุดิบ มาจากแหล่งไหน เชื่อถือได้หรือเปล่า นะคะ ใส่ไปเยอะหรือน้อยแค่ไหน เชื่อว่า Giffarine เราก็โดนโจมตีในเรื่องของปริมาณของคอลลาเจนอยู่พอสมควร นะคะ